ฝนตกครับพี่น้องวันนี้ สวัสดีครับ พี่น้องที่รักการเผาถ่าน วันนี้ฝนตก อุณหภูมิที่ได้วันนี้ 416 15 องศา วันนี้ไส้แตก ดูคายแก๊สดีคายแก๊สดีแต่ไส้แตกเฮ้ย ได้ซ่อมไส้ใหม่แล้ว เราจะบอกไว้ว่าถ้าเป็นไส้ถัง200 ลิตรนี่มันใช้ได้ประมาณสัก 4-5 ครั้งอะ5 ครั้งป่ะ5 ครั้งแล้วก็ ไส้มันจะบวมละ ไส้บวมแตกไส้ในแตก ไส้ในแตกแต่การเผาไหม้ดีมันควรนะ ดูมันควรนะ ปกติมันไม่มีควันด้วย เตารุ่นนี้ไม่มีควัน มันเผาไหม้ดีแต่ไส้แตกไง ได้ซ่อมไส้แล้วทีนี้ ถ้าคนคิดจะทำนะ ผมว่าเอาท่อดีกว่า ท่อ22 นิ้ว เป็นไส้ในแล้วเป็นปล่องเอาปล่องสัก12 นิ้วซะ มันจะลงตัวมากๆเลยมันจะใช้ได้นาน แต่นี่ใช้ประมาณ 5-6 ครั้งอะไส้แตกแล้วไง โอ้ได้ซ่อมไส้ใหม่ละ ถ้าคนคิดจะทำนะผมบอกไว้ก่อน ต้องเอาท่อเหล็กอย่างหนาเลยสัก5 มิลเนี่ย ซื้อมือสองร้านมือสองเยอะแยะ แต่ต้องได้ซ่อมไส้ ฝนตกด้วยวันนี้น้ำท่วมอยู่นี่ <laughs> โอ้ หลังคารั่ว <laughs> ได้ซ่อมใหม่แล้ว <laughs> นี่จะซ่อมละเตานี้ก็เปิดจกถ่านออกมาก็จะซ่อมไส้ใหม่เปลี่ยนท่อใหม่ นะพี่น้องรักการเผาถ่าน ดูไว้เป็นตัวอย่าง ถ้าจะเอาถัง200 ลิตรมันประหยัดแน่นอนละประหยัดมากๆเลย ใบหนึ่งก็แค่500-600แต่มันใช้ได้ไม่นาน มันผุ มันโดนความร้อน สะสมไปเรื่อยๆมันก็ผุ แต่เตารุ่นนี้อุณหภูมิเก็บความร้อนได้ดี400 กว่า500 องศา ถือว่าโอเค เตาแบบประหยัด แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง FC ที่รักการเผาถ่าน เตาเผาถ่านควันน้อยบายปริญญาสวัสดีครับ